สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรพรหมศรี นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่หนึ่ง แผนกวิชาการบัญชี จากวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่พีเทคเป็นธุรกิจใหม่ ไปรับชมขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ ส่วนผสมหลักที่ใช้เลยนะคะ คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ ส่วนผสมที่สองจะเป็นน้ำตาล ส่วนผสมที่สามเกลือไอโอดีน ส่วนผสมที่สี่คือเจลาติน ส่วนผสมที่ใช้หลักๆแทนน้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานก็คือน้ำผึ้งที่เราเลือกใช้น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนการทำแยมเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะผ่าครึ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่เพื่อนำเอาเมล็ดออก นี่คือที่เราผ่าแล้วนำเอาเมล็ดออกแล้วนะคะ แล้วก็ทำการแช่เกลือ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือเราได้ทำการผ่าเอาเมล็ดออกแล้วแช่เกลือแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะเอาลงเครื่องปั่น เราจะใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อย และทำการปั่น หลังจากที่ปั่นเสร็จนะคะ เราจะทำการเคี่ยวแล้วใส่ส่วนผสมที่เราได้เตรียมไว้ลงไป เราจะทำการเคี่ยวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จนกว่าเนื้อแยมของเราจะข้นได้ที่ หลังจากนั้นเราจะพักให้เย็น และนำมาใส่บรรจุภัณฑ์ขนาด สองร้อยสามสิบ กรัมที่เราได้เตรียมไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการทำแยมมะม่วงหาวมะนาวโห่ พร้อมรับประทานและวางจำหน่ายในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ